นี่ฮะตรงนี้เป็นน้ำนะทุกคนนะแต่ว่าเวลาลงก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยต้องฟาร์ม25เท่านั้นครับผม ช่างเอี่ยวของเราก็ลงไปรอแล้วนะครับสวัสดีคนอยู่แต่เราก็สู่ช่องน้าป๊อป 3D ครับสำหรับ EP นี้เราก็อยู่กับเกม Farming Simulator 22 นี่เองครับผมนะฮะแล้วก็ย้อนนะครับผมเวอร์ชันสักหน่อยแล้วกันนะครับผมนะนี่ก็ผมจะมาเล่นเจ้าตัวปานเจริญ 2025 ครับผมนะฮะ ในเวอร์ชันของ Farming 22 นะครับผมให้ทุกคนได้ดูว่ามีความแตกต่างอย่างไรครับใน Farming กับ Farming 25 นะครับผมแต่ว่าตัวรถนี่เป็นโมเดลเดียวกันนะครับผมนะฮะ นี่เลยด้านหลังผมนะครับผม ปานเจริญการช่าง 2025 ครับผม อัปเดตล่าสุดนะครับผมนะฮะนี่เดี๋ยวเราพาดูรอบคันนะฮะ อันนี้เราก็มากับทีมงานช่างเอี่ยวครับผมนี่ช่างเอี่ยวลันทุ่งเชียบเชียบครับผม ก็มารีวิวรถกันนะครับผมนะฮะกับเทรลเลอร์ 12 ล้อจิก้าครับผมนะฮะ by น้าป๊อป 3D คันนี้ อันนี้แต่งสไตล์ของน้าป๊อปเลยนะครับผมนะนี่ดู สวยงามครับผมนะกระตุกเล็กน้อยนะ ก็ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะเดี๋ยว ก็ใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามด้วยแล้วกันนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นรถไปนะครับเอารถลงดีกว่าครับ เราทำการย้ายรถมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่สามชากันให้เบิงจักหน่อยครับผม <laughs> สวยงามครับแพ็คนี้ฮะ ใครที่สนใจครับจัดได้เลยชุดนี้ครับผมนะฮะก็ สอบถามเพิ่มเติมทางเพจใต้ล่างคลิปได้เลยฮะ
Okay.
นี่ก็เป็นแมปที่ผมเล่นบ่อยนะผมเป็นแมปเกี่ยวข้าวแบบไทยครับผมนะฮะมีคันนาแล้วก็มีข้าว นะฮะ แปลงนี้ครับผม ชื่อแมปผมก็จำไม่ได้นะ <laughs> ก็ต้อง เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับผม เผื่อน้องๆที่ท่านใดอยากเห็นอยากเอาไปเล่นนะครับผม ตัดเครื่องยกปากขึ้นครับ เดี๋ยวเราเอารถลงกันก่อน โอ้ย ตัวเทรลเลอร์เหมือนมันบั๊กครับผมนะฮะ ดู สวยงามครับผมนะฮะ โมเดลนี้ผมได้ทำการสร้างตัวเดินด้านหลังใหม่ครับผมดูฮะ สวยงามเลยสมจริงเลยทุกคนครับผมดู เราเดินขยับช้าๆนี่โอ้โห เหมือนรถจริงเลยครับ สวยจัดสวยจัด ดู เราลองขับถอยไปด้านหลังกันครับ ยังไม่เกี่ยวครับยังไม่รีบครับผมโอ้โหดู พาชมรอบคันก่อนทุกคน นี่ครับตัวเดินด้านหลังผมทำการปั้นใหม่ครับผมนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนล้อแท็กครับล้อแท็กเป็นทรงของปานเจริญเลยครับผมนะนี่มีขอบแดงนะฮะ ดู สมจริงขึ้นนะครับ ตัวเดินนะฮะ ภูมิใจนำเสนอครับผมนี่ครับโมเดล 2025 ครับผมตัวนี้ สุดจัดสุดจัดเก็บเกี่ยวรวงทองนะฮะ นี่ก็เป็นที่นั่งของผู้ติดตามครับผมนะ หัวเจาะ กระโดดขึ้นรถทึบ พาดูภายในครับผม ตัวนี้ประตูเปิดได้ครับผมเฮ้ยทำไมเปิดไม่ได้วะ โอ้ย ไม่ได้ใส่โค้ดมาหรือเปล่าวะ อ๋ออันนี้เป็น เรียกว่าผมทำเปิดได้โอ้นี่ไงฮะ นี่ประตูเปิดได้ครับผม นี่เป็นขึ้นลงหัวครับผมแล้วก็ ปากเกี่ยวอิสระครับผม นี่ เพิ่มความสมจริงโดย เพิ่มสายไฮดรอลิกไปครับนี่ฮะ ลูกเล่นเดียวกับ 2025 เลยครับผมไอ้ Farming 25ครับผมพูดผิดนะ นี่ ใครที่สนใจก็สามารถจัดได้ครับผม ประตูครับเครื่องเสียงจัดเต็มฮะ ระบบไฟ เครื่องเสียงไม่ได้ใส่เพลงมาครับผมเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะฮะ <laughs> โอเคปิดประตูครับเดี๋ยวเราจะทำการ ทดสอบระบบกันเลยครับผมนี่ครับ กลางอุ้มครับ ด้านบนนี้จะเป็น ตัว กล้องครับผมเฮ้ยทำไมมันต่ำอย่างวะโอ้นี่ต้องขึ้นไปดูครับนี่ครับ เวลาเกี่ยวก็ต้องยกหัวขึ้นอย่างนี้นะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจะไปทดสอบ การเกี่ยวกันเลยครับ ดู สวยงามครับคันนี้โอ้ย ตัวนี้ผมทำไว้3เวอร์ชันเลยครับผมมี19นะครับ เวอร์ชัน2022แล้วก็เวอร์ชัน2025เลยนะฮะ สำหรับเจ้าปานเจริญครับ อะไรจัดเต็มไหมฮะ สวยตามงบครับผม โอเคเดี๋ยวเราลงแปลงนี้ก่อนแล้วกัน ไปครับผม จื้อ ตัว22นี่ ฟางจะสมจริงกว่า2025ครับผม <laughs> เอ้ยโอ้โหชนท่อ กระเด็นกระดอนเลยฮะ ล็อกความเร็วไว้ก่อนทุกคนมันเร็วเกิน ขออนุญาตเดินสัก7แล้วกันนะ นี่ เฮ้ยกดผิด6 กิโลเมตรครับกำลังพอดี เอาหัวลงนิดนึงนี่ประมาณนี้ เดี๋ยวทำไมปักเกี่ยวมันยกไม่ได้วะเฮ้ย เดี๋ยวทุกคนยกได้นิดเดียวเองครับ น่าจะมีอะไรผิดพลาด จึ๊ก เฮ้ยเกี่ยวได้เร็วครับนี้ มองด้านในเฮ้ยนิ่มๆเลยฮะ บวกไฟ LED ทุกคน ไปดูโลโก้ต่างๆทุกคนครับ จัดเต็มครับคันนี้สมจริง เพิ่มความสมจริงครับ ก็ใครที่สนใจหมอนครับติดต่อที่เพจใต้ล่างคลิปได้เลยนะฮะ มีผมทำไว้เกิน30รุ่นนะครับผมมีฮะ ทั้งฟาร์ม19แล้วก็ฟาร์ม22นะฮะแล้วก็ภาคล่าสุด2025ครับ อุ้ย ปานเจริญฉายาปานจรวดครับผมนะฮะเกี่ยวได้เร็วมากฮะเมื่อสักครู่นะเดี๋ยวผมลองเหยียบให้ดูฮะ ตืด นี่ครับ เฮ้ย เร็วเกินความสมจริงก็หายทุกคน แต่ว่ากำลังพอดีเปล่าวะ <laughs> แต่ว่าในเกมก็ต้องเร่งนิดนึงนะทุกคนนะครับเพราะว่า มันต้องให้เร็วกว่า จริงนิดนึงเนาะนะ ช้าเกินก็มันดูยืดยาดเนี่ย <laughs> ฟางพุ่งๆครับ เหมือนแสงมันจะเยอะไปทุกคนเดี๋ยวผมลองปรับ ให้มันมีเมฆนิดนึงนะฮะ เอา ขาวดีอึช เฮ้ยประมาณนี้ มีเมฆบางส่วนเมฆบางส่วน ปิดไฟก่อน มุมกล้องครับ เหมือนมันจะกว้างไป อุ้ย ผมลองปรับสัก40นะ Farming 22นี่คนก็ไม่ค่อยเล่นนะทุกคนนะเท่าที่ผมดูนะ ส่วนมากจะเป็น19ครับที่ ใน YouTube นะเยอะ เพราะว่า22น่าเล่นกว่าว่ามันจะเพิ่มรายละเอียดความสมจริงของเอฟเฟกต์นะฮะ ตัวอย่างก็คือฟางฮะ นี่ แต่ข้าวมันดูออกเหลืองๆไงเลยนะ <laughs> ลายตาดีไงนะฮะ เดี๋ยวเราจะเกี่ยวสักแปลงนี้นะฮะแล้วก็จะไปเทข้าวให้ชมครับผมนะ ระบบท่อส่งข้าวแบบ อิสระครับใช้เมาส์ในการบังคับนะฮะทุกคน นี่ก็อัปเกรดรถขึ้นมาพัฒนาเรื่อยๆครับผม ก็มีน้องบางคอมเมนต์บอกว่ารถผมยังพัฒนาเยอะครับผม <laughs> ก็พัฒนาไปเรื่อยครับผมต้องยอมรับแล้วก็ปรับปรุงนะฮะ ตอนนี้ก็เริ่ม มีลูกเล่นเพิ่มขึ้นนะฮะ ที่จริงก็เป็นเทคนิคของผมเองนะครับผมนะผมจะ ค่อยอัปเกรดรถไปเรื่อยๆครับผมนะถ้าเราทำทีเดียวเลยก็ มันก็ไม่มี story ฮะ ทำทีเดียวแบบ จัดเต็มเลยครับมันก็หมดแล้ว <laughs> เขาเรียกอะไรอะ ไปไม่ไปต่อไม่ได้อะไรกันนะตันเลยนะ อันนี้ผมก็อัพไปเรื่อยๆนะ เรื่องความสมจริงเรื่องระบบ ต่างๆเก็บอะไรครับ ตัวอย่างก็คือพวกสายพวก นี่ครับดู ไฮดรอลิกด้านล่างครับผม นี่ครับพวก สายตัวเดินครับ ตัวก่อนผมไม่ได้เก็บรายละเอียดไม่ได้เก็บ detail ฮะ แต่ที่เห็นนี่ก็ยังไม่สมบูรณ์ 100% ครับผมนะ ประมาณ 70-80% นะครับ เรื่องของอะไรข้างด้านในครับผม เห็นน้องๆบางท่านทำภายในครับผมนะก็ ดีครับผมมีการพัฒนาครับ <laughs> แต่ผมนั่นสิ่งอันใดที่ผมไม่ได้ใช้งานหรือว่าไม่ได้เกี่ยวกับ ที่มันอยู่ด้านในจริงๆครับผมก็ผมไม่ได้ลงดีเทลฮะ แต่ว่าก็ทำได้หมดนะครับผมนะถ้าใครอยากสั่งทำนะ จัดเต็มได้นะ ก็ที่เห็นก็คือมีเปิดฝาตู้นวดครับผมก็ ปกติฮะ ก็มี ตัวปั่นด้านในครับ เดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยเดี๋ยวผมจะทำให้ชมครับผม อะไรแบบจัดเต็มครับ โอ้ย สัก หนึ่งแปลงนี้แล้วกันเนาะนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเทครับ แหม่ปากเกี่ยวนี่ บักตรงขอบครับผมนะล้นออกมา <laughs> แปลงนี่ถือว่ายังเล็กอยู่นะทุกคนนะเกี่ยวนิดเดียวเองหมุนเลยฮะ แปลงนี้มันมีน้ำทุกคนนะแต่ว่า มันไม่ได้ มีการกระเพื่อมเหมือนฟาร์ม25ครับผมนะ ไม่มีคลื่นนะครับ นะฮะ ความแตกต่างของ เวอร์ชันเกมนั่นเองโอเคครับผม เสร็จหนึ่งแปลงนี้นะเดี๋ยวเราไป เทข้าวออกจากอุ้งก่อนนะครับผม ดูโอ้โห ชอบตัวเดินครับผมทำขึ้นมาใหม่ครับสมจริง <laughs> รีวิวตัวเดินอย่างเดียวเลย นี่ฮะตรงนี้เป็นน้ำนะทุกคนนะแต่ว่าเวลาลงก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ต้องฟาร์ม25เท่านั้นครับผม เฮ้ย ช่างเอี่ยวของเราก็ลงไปรอแล้วนะครับ ส่งข้าวแบบ อิสระ พอ เอามันไม่ลงวะ โอ้โหมุมนี้ สวยงามครับทุกคน นี่ สุดจัดสุดจัดนะครับ สวยจริงครับคันนี้ ปานเจริญการช่างโมเดล25ครับ คือเมื่อก่อนนี่ผมไม่ได้เก็บรายละเอียดภายในครับผมนะ ทำให้รถดูไม่ค่อยสมจริงไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ครับผมนะตัวใหม่ก็อัปเกรดให้ครับผม ใครที่อยากได้ก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับใต้คลิปนะฮะ ทางเพจนะโอเคครับผมสำหรับ EP นี้ก็ลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันครับผมนะฮะ ไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายครับผม